โอ้ พอได้กินอยู่ พอได้คน ปลาก็กำลังเริ่มจะสุกนะ คือตอนนี้หิวข้าวแห้งแล้วสามโมงแล้ว อ่าน้ำ น้ำใสๆ เอ็ด นะทุกคน เบิ่งกันแบบไกลๆนะ กับบาพรนอนหน้าเพิ่น ฝากติดตามเพิ่นเด้อบาพรนอนหน้า สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องPhuThai lifestyle นะ คลิปนี้จะพาทุกคนมา ยามเมืองตอนนะ ยามตอนแล้วก็ยามโต้งยามลียามมันนั่นแหละ ซึ่งว่ามื้อนี้ก็ฝนตกหนักนะ ฝนตกแต่คืนเมื่อคืนนี่ ฝนตกแห้งแต่คืนนี่ เบิ่งทางผู้จนบ่น้ำเริ่มมามาเพิ่นน่ะจนไหลน้ำไหลความทางนะ ทางที่เฮามาแต่บ้านนั่นแหละ น้ำไหลความเลย น้ำมันที่มันนี่ไหลโลบบ่เดียวนะ ซึ่งว่าตอนเฮาก็อยู่แถวนี้แล้วนี่ พื้นของเขา บ่อนน้ำไหลความทางกัน เฮาก็ สิพยายามเบิ่งนะ มาวันนี้ก็มัก เสียนพอดเว้ย
สวัสดีทุกคน
น้ำก็ไหลตามทางนะ ไปลุ้นกันนะว่ามันสิมานประมาณ แต่ตะเก้า วางขวดตุกรอบก้อนรอบอย่างนี้โอ้ปลาได้ได้หลายอยู่นะ ปลาดุกน้อยปลาอย่าง ไปไปลุ้นกันทุกคนเลย แต่ของเขานะคือจะได้หลายนะเพราะว่า มันเป็นบ่อน ทางใหญ่นะบ่อนน้ำไหลลงหลาย บ่อนเฮานะบ่อนแง้มันนะ สายหน้าเฮาสิของเขาแล้วมันโถทงเลย น้ำน้ำเต็มมาก ว่าน้ำก็ จุดนั้นนะถ้าว่าข้าวน้อยนี่เริ่มนะแต่ว่าข้าวเฮา มันสูงก็เลย บ่เฮ็ดให้มันบ่เริ่ม น้ำจะท่วมขั้นหมดเลย ไปลุ้นกันทุกคนเอ้ยประมาณประมาณ สิฮอดแล้วล่ะ โอ้คันปลาคอปลาดุกนี่ บ่อยู่นะมันสิ มันสิลอยความเนี่ยมันสิบืนความมัน ปลาคอปลาดุกนี่คือสิยากแหละจะได้มัน มันเก่งนะ นี่ตอนเฮาก็ น้ำกำลังมาน้ำก็ เฮ้ยดูบังดู มีอันนั้นนะมีเสื้อกันฝนนะ
ฮะ
นักเลย
หนักเลย
ลงเย็บลุมเลยก็ได้ เฮ้ย ฟอน มันมีไม้อยู่เนี่ยลงเย็บเลย
นี่บ่
เออ เออ
เพราะอะไรวะ
ก็บอกบริเกาะบริเกาะ เออได้แล้ว จะชนมาขึ้นมาก็ได้ โอ้ปลาซิว
ไปบ่เอาเครื่องเลยบ่
เออเฮ้ยว่าพี่ โอเค เก๊เก๊โอ้ปลาปากใหญ่เลย
โอ้ โห ปลาไหล
พักอยู่พักอยู่ น้ำจากกะมานะน้ำนี่นะ
บ่แม่นฝนตกมันเมื่อคืนนี้นะ
คืนก็น้ำบริไหลไปได้ต่อติงมาทมิตเนี่ยนะ
เออ
เอ็ดบาน
ทัน เออ
โอ
โอ้้
พอได้กินอยู่ พอได้ปิ้งอยู่ ปลาดุกปลานั่นนะ
อืม
โอเคมันมันมัน เฮ้ยชะมึงเลย
โอ
เออ้ ตอนเต็งมาบริไลใช่ไหมเต็งเต็งยามลองมึงนะ
ยกลองแล้วบ่
อืม
เอ๊ะทุกคน ป้าป้าตกใจเลยนะ
พอได้ก้อยเนาะเฮ้ยก้อยก็ได้ได้นี่นะ
โอ้ เออ
ปิ้งก็ได้ มันมันมัน เดี๋ยวเราจะไปหาเลาะเบื้องน้ำนะ น้ำบ่อนว่าเพราะว่าน้ำมันท่วมเลย <coughs> โอ้นี่จีล้อนะเขาเก็บจีล้อ นี่แหละมัน อยู่อยู่บ้านนอกบ้านนากอะ ยามเดินเก้าเดือนสิบเดือนนี่กะป่าสิลงตอนนะ ฝนตกลิ้นฝนตกหยังละป่าสิลงตอน ม้วนอีกแบบนึงได้ทุกคนเลยอยู่แต่บ้านนอกบ้านนาก น้ำทะเลไหลความเท่ยทาง ดี นะทุกคน น้ำนะ เริ่มมัดแถวนี้คือน้ำออกแก้งนี่แหละ ก็ ทางมันสิขาดนะ มันเป็นให้หน้าได้เป็นเป็นข้าวได้กี่ลมเลยนะ น้ำมันท่วมจนบ่เห็นน้ำข้าวนะ นี่น้ำไหลลงนี่ มันเป็นท้อนะ อืม ปลาก็สิ ถือขนาดนี้นี่ น้ำลาย ปลาหลุมนี่ให้เกิด นี่คือน้ำแกงนะ น้ำปลาไหลหลาก ไปเราก็สิ กลับไป หาให้อยู่กินกินข้าวนะ หาดังไฟทาง ฟืนให้กินกินข้าวอยู่เทียงหน้าพุ่นละ
โย บุกผลงานกัน จังได้
เออ
โอ้ ปลาดุกปลาขาวนี่ปิ้งนี่เฮ้ย
อืม
ดุกปิ้งตำมะฮุ่ง ขาวครับ
ผลงานรอบแรกนะทุกคน ก็พยายามรอบแรก เหมือนมื้อแรกกับฝนตกนั่นนี่นี่
เที่ยวยามอยู่นี่แล้วเนาะพักเขา
อืม
โอ้ได้
เอาปากบ่
ก็ ปากหน้าได้ไง
เออ
นะหกสูตร เชียร์ทีมยังน้อยนะปดุกเนาะ
เออ มันน้อยปลาดุก กระปูก็หลายนะ ใครจะได้กระปูบอกเด้อทุกคนเด้อ อ่ะเราสิเลือกกันหาเก็บปีงก่อน นะทุกคน เซียนฟอร์ดมันกำลัง ดังไฟ ปิ้งปลานะ ปิ้งปลาก็ตำหุ่งมานี่แซ่บๆแล้วนะ สักปีไงสองปีบ่สามปี
สามปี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 
บรรยากาศฝนตกลิ่นโอ้ย คักเว้ย ฝนตกลิ่นนะ มันย้อยอยู่นะ มีบักสองสาวพร้อมมานี่ โหเสียไปใช่นี่นั่นนี่ ตอนนี้เฮากับสิมาเลาะมาหุ่งนะ เฮามีอันนั้นพาเฮาเอานี่เลย ทุกคน ปลาก็กำลังเริ่มจะสุกนะ คือตอนนี้หิวข้าวแห้งแล้วสามโมงแล้ว สามโมงแรงแล้ว ให้ปลาสุกนะจึงไปตำมาหุ่งนะ อ่ะทุกคน ของแท้ของแท้
อืม
สี่สิบดีกรีห้าสิบดีกรีแล้วนะ
หมดเด้โคตรแท้สองคน
<laughs> อ่ะทุกคนแก้ข้าวแก้ข้าว มันหนาวนะ
เนื้อ สุดยอดเลย ทำพุ่งเลย
คักสุดบ้านเฮา เพลงนี้กระชุกแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาตำมะฮุงก่อน อ่าน้ำ น้ำใสๆ เอ็ด
สุดเย็ดทุกคนสุดสุดเย็ดสุดเย็ด
เจ็ด โบกที่สองทุกคน อ่าทุกคน เซียนฟอร์ดมันกำลังที่จัดการนะ
กำลัง
กำลังที่ตำมักละกอเออมักลุง
นะ มุงมุง
<laughs> ลุง อ่าแซ่บๆเหมือนกัน
คือชีวิตน่านะเอาไป รีบมาแล้ว
ทุกคนมีกระปูเขาได้ใช้มาเลย อันนี้ปิ้งปลา สุดยอดแล้วแหละบรรยากาศแบบนี้ มีเงินหาซื้อมาได้แล้วแบบนี้ คนกระตกลิ้นนะ เดี๋ยวเราจะพยายามเมืองโต้งอีกกี่ข้าวอิ่มก็ คือสิได้หลายอยู่แล้ว
ได้
นี่บักได้อันนี้พร้อมได้
สี่สิบสี่สิบ
<laughs> บักสี่สิบดีกรีนี่นะ พักชุด ที่เทียงหน้าสิ คนตอนนี้กำลังตำ ตำนะตำใช้หม้อนะเพราะว่าคก คกมันน้อยนะ เลยตำใช้หม้อ
อ่า แซ่บใช่ป่ะ นะลองชิมมาก่อนนะ ผมพ่อจะค่อยเติมน้ำหลัง
บ่พอบ่พอบ่ยัง เออแซ่บเลยบ่
แซ่บแล้ว
เอาแล้วแน่นอนเลยวันนี้
แซ่บแล้ว
เดี๋ยวได้ล้างกองก็เค็มมาอย่างนั้น <laughs> บ่มีสิ
เออลืมใส่นี่เลย
เออใช่ใช่
โอ้ บ่เข้มบ่เข้มเลย ใส่กระปูจับจับเออ เข้าไปเข้าไป ผักนี้นี่ จะจานหน่อยนะ
ตำให้กระปูนะฮะ
เอาเอาไป
เอาทุกคน อยู่กินแล้วแล้วนะ พักตำมะฮุ่ง ปิ้งปลา สุดยอดแล้วนะทุกคนบรรยากาศฝนตกลิ่น ปลาลงตอน มีบักสี่สิบดีกรี โอ้บรรยากาศแบบนี้หาซื้อใส่บ่ได้นะ ที่แต่คนบ้านๆเท่านั้นที่ ซึมซับบรรยากาศนะ ก็คนอยู่ๆบ้านนอกบ้านนาไปหาเงินนะค่ำก็เห็นบรรยากาศแบบนี้ในคิดฮอดได้ ฝนตกลิ้นยามปลาลงตอนมาให้กิน ที่คาดบ่ได้ก็คือหมอนี่แหละ ไปเข้าด้วยกันทุกคน
ครับ โอ้ สี่สิบดีกรี นี่ ตามจริง
นี่ มีข้าวให้
ปู เยอะ ปูกระปู ขายมาเหมือนกันนะ ไทย มันปูปู
นะทุกคน เบิ่งกันแบบไกลๆนะ กับบ่าวพรนอนนาเพิ่น ฝากติดตามเพิ่นเด้อบ่าวพรนอนนา
เดี๋ยวเอาเขากองไว้ครับนั่นนั่น สุดยอด หัวปลาใหญ่นะทุกคน หัวปลา อืม แซ่บคักทุกคนอยู่หาอยู่หน้าบรรยากาศแบบนี้ หายาก
ตกดินเนาะ
อืม
ทาลงตอน
เป็นป่าตอน
อืม วะ เดี๋ยวไม่นะ
ตัวมันเลยนะ
รถนี่ เป็นเนื้อตอนนั้นแล้ว
เป็นเนื้อเหรอ เนื้อเหรอ
แต่เนื้อ
เปลี่ยนไปเลยใส่ เนื้อ มันนะเหรอ
โอ้
อืมถูกมันอย่างนี้เลย
เอาก็
เย็ก มันดูมันน้อยมันมัน
กินข้าวมัน
อืม มัน อันน้ำแกงอ่อนเนาะ หาเราเก็บร้อนเนาะ
แล้วก็กินได้เอา น้ำมันก็เต็มปาก นะทุกคน ข้าวกับน้ำอิ่มเรียบร้อยนะแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งนี่แหละ เบิ่งตามมันนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ทุกคนเลย แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปทุกคน